สวัสดีครับ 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 ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับที่กดติดตามร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ วันนี้มีพระเครื่องมานำเสนอนะครับ มีพระเครื่องมานำเสนอนะครับ เป็นพระรุ่นนั่งเมฆนะครับ เป็นพระรุ่นนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับแบบนะครับ เป็นพระรุ่นนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ มา นำเสนอนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ที่น่าสะสมนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมนะครับ และมีค่านิยมค่อนข้างสูงนะครับ และมีค่านิยมค่อนข้างสูงนะครับ มีทั้งสีขาวและสีแดงครับ เป็นพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ เป็นพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ ปีสองห้าหกสี่นะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดครับ มีทั้งสีขาวนะครับ แล้วก็ สีแดงนะครับ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับนี่ครับ ช่วงนี้ราคาพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลานะครับ ก็ ขึ้นทุกวันเลยครับ ขึ้นทุกวันเลยนะครับ เก็บก่อนแพงนะครับ เก็บก่อนแพงครับ เนื้อสีขาวนะครับ เนื้อสีขาวกับเนื้อสีแดงในรุ่นนี้นะครับ ที่ไม่มี เกียร์สามไม่มีจีวรมีรอยจานนะครับจัดสร้างเพียงหนึ่งพัน เก้านี่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ ครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนื้อสีขาวจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เนื้อสีขาวจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับ ปีสองห้าหกสี่นะครับ ปีสองห้าหกสี่ครับ จัดสร้างออกจากทางวัดโดยตรงนะครับ จัดสร้างออกจากทางวัดโดยตรงโดยไม่ผ่าน ไม่ผ่านผู้สร้างนะครับ จัดสร้างออกทางวัดโดยตรงครับ โดยนำเงินทั้งหมดนะครับ เข้าวัดนะครับ ไปบริหารวัดนะครับ เข้าวัดไปบริหารวัดนะครับนี่ครับ พระรุ่นนี้ก็มีเก๊ออกมานะครับณปัจจุบันนี้ครับ พระรุ่นนี้ก็มีเก๊ออกมานะครับ แต่ แยกแยะได้ง่ายชัดเจนครับ แยกแยะได้ง่ายและก็ชัดเจนครับ เดี๋ยว อี พี นี้ผมลดราคาให้นะครับ มีราคาเบาๆนะครับ พอดีได้มาใหม่ ทุนไม่แพงนะครับ ได้มาใหม่ทุนไม่แพงก็จะลดราคาให้นะครับ ลดราคาให้นะครับ จะลดราคาให้นะครับ จุดพิจารณาเบื้องต้นนะครับ จุดพิจารณาเบื้องต้นนะครับ พระผงรุ่นนี้ครับ จะข้างๆข้างๆซ้ายมือครับ จะมีขีดนะครับ เห็นไหมครับ จะมีขีดนะครับ มีทุกองค์นะครับ มีทุกองค์ทั้งเนื้อสีแดงและเนื้อสีขาวนะครับ จะมีขีดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีขีดนะครับ ขีดบังคับแบบนี้นะครับ มีทั้งเนื้อสีแดงและเนื้อสีขาวนะครับ แล้วก็ด้านหน้าท่านก็จะคมชัดลึกนะครับ ด้านหน้าของท่านคือคมชัดลึกนะครับ เห็นเมตตาไหมครับ ซึ่งของเก๊ถอดออกมาไม่ดีนะครับ ของเก๊ถอดออกมาห่างมากครับ คำว่าหลวงปู่นี่จะสะกดแบบชัดเจนนะครับ โดยไม่ต้องใช้กล้องส่องนะครับ เห็นแบบตัวหนังสือแบบชัดเจนนะครับ เขียนว่าหลวงปู่มหาศิลาครับ หลวงปู่มหาศิลาเห็นไหมครับสิริจันโทนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ด้านข้างหลังเนี่ย จะลึกนะครับ ตัวหนังสือตัวอักษรนะครับ จะลึกนะครับเนี่ยครับ ตัวอักษรจะลึกนะครับ เห็นไหมครับ จะลึกนะครับ ลึกชัดเจนนะครับ ลึกชัดเจนนะครับ พระชุดนี้จัดสร้างเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ พระชุดนี้จัดสร้างเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ แล้วก็เนื้อสีแดงเนี่ยครับ อย่างละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ จุดพิจารณาง่ายๆก็เช่นเคยนะครับ หันไปทางด้านซ้ายมือเรานะครับ ด้านซ้ายมือครับเห็นไหมครับ จะมีเส้นนะครับ เห็นไหมครับ เส้นคมๆแบบนี้นะครับ เส้นคมๆแบบนี้นะครับ มีที่องค์พระทุกองค์ครับ นี่ครับ นี่ครับ มีทุกองค์พระที่องค์พระทุกองค์ครับ เห็นไหมครับ อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ ทั้งสีขาวและสีแดงนะครับ นี่ครับ แบบครับอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ ทั้งสีขาวและสีแดงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เส้นคมๆแบบนี้เลยนะครับ แยกแยะว่าเก๊แท้กันเลยนะครับ นี่ครับ เส้นคมๆแบบนี้เลยครับ ซึ่งของเก๊นะครับทำไม่ติดนะครับ หรือของลอกลอกเลียนแบบนี้ทำไม่ติดไม่คมไม่ชัดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เส้นคมๆแบบนี้นะครับ วัดกันตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ยันอักขระข้างหลังครับ จะลึกนะครับ จะลึกบึ่งเลยนะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ น่าเก็บนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ สร้างไม่เยอะนะครับ แล้วก็พิธีปลุกเสกดีนะครับ แล้วก็ จุดประสงค์ก็ดีนะครับ เอาเงินไปบริหารวัดนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ นำเงินไปบริหารที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ ไปจัดสร้าง จัดสร้างที่วัดนะครับ จัดสร้าง ได้หลายอย่างในวัดนะครับ นี่ครับ เก็บก่อนแพงนะครับ เก็บก่อนแพงนะครับนี่ครับ อี พี นี้ผมมีราคาพิเศษพิเศษให้นะครับ เพราะว่าได้มาไม่แพงนะครับ อี พี นี้ก็จะมีราคาพิเศษพิเศษนะครับ จะมีมาแนะนำสองอย่างครับ แบบธรรมดาแบบนี้นะครับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ แบบธรรมดากล่องสีขาวก็จะเป็น กล่องสีฟ้านี่จะจะคู่กับองค์สีขาวนี่ครับ คู่คู่กับองค์สีขาวนะครับ ถ้าเกิดสีแดงนะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สีแดงกล่องสีแดงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จัดสร้างปี สองห้าหกสี่ นะครับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ ประกันพระแท้ให้ทุกกรณีนะครับ ประกันพระแท้ให้ทุกกรณีนะครับ สนใจนะครับ ศูนย์แปดสอง นะครับ ศูนย์เจ็ดแปด หกเจ็ดสองศูนย์ นะครับ ศูนย์แปดสอง นะครับ ศูนย์เจ็ดแปด หกเจ็ดสองศูนย์ นะครับ ร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ ร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ อี พี นี้เอาราคาพิเศษพิเศษไปเลยนะครับ อี พี นี้ผมแบ่งราคาพิเศษพิเศษไปเลยครับ นี่ครับ อี พี นี้แบ่งราคาเป็นพิเศษพิเศษเลยครับ เอา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท พร้อมจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ จัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ อี พี นี้แบ่งที่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ ครับ แบบธรรมดาแบบนี้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ นี่ครับ แล้วก็แบบพิเศษขึ้นมาอีก อีกแบบนึงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบเกศาจีวรนะครับ แบบเกศาจีวรก็จะพบเจอน้อยนะครับ หลวงปู่เขาได้จานให้นะครับ พอดีมีผู้ศรัทธาท่านหนึ่งครับ เขาไปที่วัดหลวงปู่นะครับ เขามีความประสงค์ที่จะช่วยซื้อนะครับ ช่วยซื้อนะครับ แต่ก่อนนี้หลวงปู่ยังไม่ดังครับ ช่วยซื้อนะครับ แล้วก็ขออนุญาตให้หลวงปู่นะครับ ช่วยจานนะครับ และติดเกศาติดจีวรมาให้นะครับ ก็มีออกมาชุดหนึ่งนะครับ จำนวนไม่เยอะนะครับ ก็น่าจะไม่เกิน หนึ่งพัน องค์นะครับ น่าจะไม่เกิน หนึ่งพัน องค์นะครับ แบบพิเศษพิเศษแบบนี้ครับ เกศาจีวรนะครับ จัดสร้างในปีเดียวกันนะครับ เพียงแต่แตกต่างที่ว่ามีรอยจานกับติดจีวรและเกศาหลวงปู่นะครับ จัดสร้างในปีเดียวกันนะครับ ก็คือพระชุดนี้จัดสร้างทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ครับ แต่ติดเกศาจีวรเนี่ยก็ไม่น่าจะเกินพันองค์ครับ ไม่น่าจะเกิน หนึ่งพัน องค์ครับนี่ครับ ราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกัน จุดพิจารณาก็ จุดพิจารณาก็เหมือนเดิมนะครับ จุดพิจารณาก็ที่เดียวกันนะครับ จุดเดิมนะครับ จุดพิจารณาก็ที่เดิมครับ นี่ครับ จุดเดิมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับด้านซ้ายนะครับ เส้นคมๆแบบนี้นะครับ แต่ราคาจะแตกต่างกันนะครับ แตกราคาราคาและค่านิยมจะค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ แบบเกศาจีวรผมแบ่งบูชาอยู่องค์ละ สองพัน บาทนะครับ องค์ละ สองพัน บาทนะครับ นี่ครับ เก็บก่อนแพงนะครับ ก็ของก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ของก็ใกล้จะหมดนะครับ พอดีได้มาไม่เยอะนะครับ ได้มาไม่เยอะนะครับ องค์ละ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับ แบบเกศาจีวรนะครับ แบบเกศาจีวรองค์ละ สองพัน บาทนะครับ แบบธรรมดานะครับ องค์ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ แบบธรรมดาองค์ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ แบบเกศาจีวรองค์ละ สองพัน บาทครับ นี่ครับ สนใจรุ่นไหนองค์ไหนก็ทักมานะครับ ประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับ สนใจพระเครื่องร้านดวงดีนะครับ ก็ทักทายเข้ามานะครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ นะครับ คลิปนี้ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ